เก้าอี้นี้นะครับ ซึ่งเป็นเก้าอี้ gaming ที่ผมอยากได้มานานแล้วนะฮะซึ่งเราแบบเห็นราคาแล้วเราสู้ไม่ไหว คืออันนี้บอกตรงๆว่าแพงจริงๆ คือจริง ๆ แล้วเราก็เป็นคนชอบเล่นเกมอยู่แล้วนะฮะ แล้วบางทีเราก็ทำงาน แต่เราก็แบบ มี feel ที่แบบอยาก สวัสดีครับทุกคน เจอกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้นะฮะ วันนี้ผมมาพร้อมกับเก้าอี้ gaming นะฮะ วันนี้ที่ผม เพิ่งประกอบเสร็จเลยนะฮะ อันเก้าอี้นี้นะครับ ซึ่งเป็นเก้าอี้ gaming ที่ผมอยากได้มานานแล้วนะฮะ ซึ่งผมเห็นในห้างแล้วมันแพงนะฮะ คือเห็นในห้างเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 คืออันนี้บอกตรงๆว่าแพงจริงๆ คือจริง ๆ แล้วเราก็เป็นคนชอบเล่นเกมอยู่แล้วนะฮะ แล้วบางทีเราก็ทำงาน แต่เราก็แบบ มี feel ที่แบบอยากเล่นเกม อยากเล่นเกม อยากเล่นเกมที่แบบว่านั่งสบายเหมือนในร้านเกมนะฮะ แต่เราแบบเห็นราคาแล้วเราสู้ไม่ไหว แต่วันนี้นะฮะผมเห็นแล้วว่าในส่วนของ Lazada นะฮะที่สั่งมา มันลดราคา ผมก็เลยแอบสั่งมานะฮะ ซึ่งตรงนี้ผมสั่งไปตั้งแต่วันที่ 10 กุมภา แล้วก็เพิ่งได้มาวันนี้เลยนะครับ ก็คือวันที่ 14 กุมภาไม่ใช่ของขวัญวาเลนไทน์นะ แอบสั่งซื้อเองนะฮะอันนี้ แล้วก็อันนี้ก็เพิ่งประกอบเสร็จไปนะครับ ส่วน การประกอบไม่ยากนะครับ ตรงนี้มีชิ้นส่วนก็ไม่เยอะนะฮะ แล้วก็คู่มือเขาก็มีมาให้นะครับ ซึ่งตัวอะไหล่นี้ก็ได้มาครบนะครับ ไม่ขาดเลย แล้วก็ส่วนของการใช้งานนะฮะ ที่ผมลองดูแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ก็ อยู่ในระดับที่แบบว่าพึงพอใจนะ แต่ว่าตัวราคาที่ผมสั่งเก้าอี้ตัวนี้ที่ผมสั่งมานะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ 1,200 นิดๆนะครับ ซึ่งรวมค่าส่ง นะฮะ ก็คือค่าส่งปลายทางเก็บ อันนี้ผมสั่งเป็นแบบเก็บเงินปลายทาง มันอยู่ที่ประมาณ 180 บาทนะครับ ก็รวมๆแล้วก็ประมาณ 1,400 กว่าบาทนะครับ แล้วก็
Okay.
ที่ได้มาผมชอบตรงนี้มากเลยนะฮะ ก็จะมีพวกเป็น เบาะรองหลังนะฮะ อันนี้เวลาเรานั่งเราพิงอย่างเงี้ยมันสบายนะฮะ แล้วก็จะมีตัวหนุนคอนะฮะที่เขามีมาให้นะครับ อันนี้ก็ปรับระดับได้นะครับ ปรับข้างๆเนี่ยจะมีตัวปรับระดับนะครับ ก็คือปรับสูงปรับต่ำได้นะครับ ซึ่งผมว่าโอเคนะ แล้วก็ราคาที่ผมสั่งมาเป็นตัวธรรมดานะครับ ปกติแล้วเนี่ยมันจะมีตัวที่มันเป็นแบบว่ารองขาได้ แล้วก็มีเบาะนวดไฟฟ้าได้นะครับ ซึ่งอันนั้นมันก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง เริ่มต้นที่ 3,000 ถึง 4,000 กว่าบาทนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่อันเนี้ยผมสั่งมาเพราะว่าผมคิดว่า ผมไม่ค่อยจำเป็นต้องจะแบบ ต้องไปนวดอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าปกติแล้วผมก็นวดอยู่แล้วเป็นประจำทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะฮะ ตอนหน้านะฮะ ถ้า ใครนะครับผมที่ อยากรู้อะไรดีๆอีกนะครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวดียังไงหรือว่ามีอะไรดีๆผมจะมาบอกต่ออีกทีนะครับในคลิปหน้านะฮะลืมไปนะฮะทุกคนสำหรับใครนะฮะที่จะสั่งซื้อนะครับผมซื้อผ่านช่องทางไหนครับซื้อผ่านของแอป Lazada นะครับซึ่งตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นลดราคาอยู่นะครับซึ่งโปรโมชั่นตัวนี้นะฮะที่ลดราคาผมสั่งไปที่ของร้านนะครับไอสยามเซ็นเตอร์ช็อปนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราหาชื่อร้านไม่เจอเราก็สามารถที่จะพิมพ์นะครับค้นหาโดยที่พิมพ์ชื่อคำว่าเก้าอี้ gaming นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะมีขึ้นให้เลือกเยอะเลยนะฮะซึ่งเราสามารถเลือกตามใจชอบแล้วก็ตามทุนกำลังของเราเลยนะครับว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับที่เหมาะสมกับเราแล้วเราชอบสีไหนสามารถเลือกได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้เขากำลังลดราคาอยู่นะครับเข้าไปดูได้ที่ในส่วนของแอป Lazada นะครับอันนี้ไม่ได้โปรโมทหรือว่าได้รับค่าจ้างสปอนเซอร์อะไรทั้งสิ้นนะฮะแต่มีเรื่องดีๆมาบอกผมก็จะมาบอกนะครับถ้ายังไงฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ